ไม่ต้องรับ ไม่ต้องกด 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 ไม่ต้องกดเอามากดเอากดบ้าง
มียั่วน้องอยู่
เอนี่โอ๊ย
โอ้โห
โอ้ นาน มีหลักฐานด้วย เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะตีพี่พีมนะเดี๋ยวเหอะ
ตีไม่ได้นะลูก ไม่เอาไม่เอา
เกเร เนี่ยแม่เห็นน้องเพลงเกเรเลย
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่สิเห็นเลยอ่ะมี
น้องเพลงเกเรเลย
ถ่ายวิดีโอบันทึกไว้ด้วย
เออ มีหลักฐานเลย
เห็นเลย
ทำไงดีเด็กเกเรหืม
ทำไมตีดีไหม
อืม
ตีเลย
ตีดีไหมเนี่ย ทำโทษดีไหมเนี่ย ทำโทษยังไงดีเนี่ย ฮะ อื
ทำไมคะ
มทำไม่รู้ไม่ชี้
ไอ้เสียงดัง
ฮะ
ไอ้เสียงดังหนูเอาหนูเอาที่บอก
หาอะไรคะ
หมดนะหมดฉัน
ทำไรเพลง อุ้ย กดได้ด้วยเวย
กดบวก
อ๋อ กดบวกเหรอคะ เก่งจังเลย
รู้รู้